โอเคครับศิลปินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับผม
เออสวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวปณิตาโชติรัตน์ค่ะ ภาพผลงานนี้นะคะ ภาพของหนูชื่อว่าคามลวงค่ะ เป็นภาพที่สื่อถึงแนวคิดเกี่ยวกับทะเลจอมปลอมค่ะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอีกไม่ช้า ประมาณว่าสิ่งมีชีวิตทะเล เอ้ยสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลเหล่านี้ค่ะกำลังเผชิญกับปัญหาที่ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง เช่นแบบพวกขยะ น้ำมันหรือว่าสิ่งปฏิกูลต่างๆที่มนุษย์กำลังสร้างขึ้น ก็คือเหมือนแบบว่า สิ่งเหล่านี้กำลังเอ่อเข้ามาทำลายธรรมชาติเหล่านี้ใช่ค่ะ
อ่าทำลายความงดงามอะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ซึ่งหากเราเพิกเฉยสถานที่เหล่านี้ก็อาจจะแบบไม่ใช่ ไม่ใช่ที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตพวกนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อาจจะถูกทดแทนไปด้วยทั้งปะการังเทียมหรือว่า สิ่งจอมปลอมต่างๆค่ะ
อันนี้เทคนิคอะไรครับผม
เทคนิคมี สีอะคริลิกค่ะ
เจ๊
แล้วก็มีการใช้สีชอล์กเข้ามาช่วยด้วย
อ๋อโอเคใช่สีจ้ะงานหนูเนี่ยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นงานไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าปลาปลาหนูเนี่ยเป็นปลาแบบปลาไทยอ่ะปลาในจิตรกรรมฝาผนังเลยหนูไปเอาแบบมาจากไหน
ใช่ค่ะ เป็นแบบจากวัดคงคารามค่ะ
วัดคงคารามที่จังหวัด
ลพบุรีค่ะ
เพชรบุรีวัดคงคาราม
ลพบุรีค่ะ
ลพบุรีอ๋อ
ใช่ค่ะลพบุรี
ก็คือเป็นจิตรกรรมเขามีปลามีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนข้างบนนี้ก็คือเป็นส่วนที่มันทำร้ายแล้วอันนี้เป็นกระป๋องกลายเป็นปลาหมึก
ใช่ค่ะ เป็น ใช่แมงกะพรุนใช่
เป็นอ่าเป็นเป็นแมงกะพรุนออกมาแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็คือมลพิษ
ใช่ค่ะ เป็นเงาของมลพิษนั่นเอง
ตัวคลื่นตัวอะไรนี้ก็ยังเป็นลายไทยอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แสงแสงส่องมาจากไหน
แสงก็ส่องมาจากด้านบน
ส่องมาจาก ด้านบนนี้
ลอดมาอยู่จนถึงด้านล่างเนี่ยค่ะ
แล้วตัวไอ้เนี่ยหนูทำยังไงอะ ตัวที่เป็นอ่ามันเป็นเหมือนเป็น
จุดๆใช่ไหมคะ เกิดจากการเอาหลอดนะคะพันกับนิโต้มาแล้วก็มาปั๊มลงบนเฟรมค่ะ
อ๋อ อ๋อก็จุ่มสีแล้วก็ปั๊มปั๊มปั๊มลงไป
ใช่
ก็ทำให้เป็นมิติส่วนอันนี้ก็เป็น ลายเส้นเข้ามา
ใช่ค่ะ การเพ้นท์
แล้วแล้วที่เป็นจุดๆนั้นสะบัดหรือว่าลงจุดๆๆ
จะมีการช้างสะบัด อันนี้จะเป็นการใช้พู่กันจุดค่ะ แล้วก็จะมีการใช้การ สะบัดเกิดขึ้นอยู่ตรงบริเวณนี้ผสมผสานกันด้วยค่ะ
อ๋อใช้หลอด ใช่ใช้หลอดด้วย สะบัดด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เพ้นด้วยโอ้หลายเทคนิคนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนส่วนไอ้ตัวนี้เนียนจังเลย
ตัวนี้เนียนใช่ค่ะ
ตรงตรงไหนเป็นสีชอล์กตรงไหนเป็นสีฝุ่น
สีสีสีชอล์กก็จะมีการนี่ค่ะ ตรงนี้สีชอล์ก
อ๋อก็คือจะจะจะเกลี่ยลงไปใช่ไหมครับสร้างมิติ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีทั้งตรงนี้ เหมือนแบบ เป็นการทำให้ภาพเหมือนแบบมีความมีความฟุ้งๆเกิดขึ้นมากเพิ่มมากขึ้นอะไรประมาณนี้
ดูชอบปลาชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบปลานะปลาปลาหลายรูปแบบเลย เพราะว่าปลาไทยนะลักษณะพวกนี้มันเป็นปลาส่วนส่วนในตัวปะการังนี่ก็คือเป็นเทียมแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นมาจากท่อระบายน้ำอะไรพวกนี้โดยรวมเทคนิคมัน
ปะการัง
มันเยอะเห็นพอเข้าไปดูใกล้ๆแล้วจะเห็นว่าไอ้ใช้หลอดอย่างนี้เราคิดเองป่ะ แล้วอาจารย์ว่าไงบ้าง
อาจารย์ก็บอกว่าดีค่ะ มีมีหลายหลากหลายเทคนิคใน
ใช่เพราะมันหลักทางเทคนิคมันก็เฉพาะตัวดีแต่ปลาหนูมันเนียนมากเลยนะแสดงว่าไปดูบ่อยใช่ไหมแล้วก็ชอบ เพราะว่ามันเยอะแล้วก็มี ตัวม้าน้ำ
ใช่ค่ะ
ม้าน้ำนี่ก็งานไทยเหมือนกันเหรอ
เป็นการผสมผสานระหว่างม้าน้ำแบบทรงรูปแบบปัจจุบันแล้วก็น่าจะเป็นลายไทย
อ๋อหนูสร้างขึ้นมาโอเค เพราะ เพราะว่างานไทยจริงๆมันจะไม่มีม้าน้ำแต่ว่าหนูประยุกต์ออกมา
ใช่ค่ะ
แล้วส่วนสีที่มันหนาๆที่เป็น texture เนี่ย
เกิดจากการเอา texture ของฟองน้ำอะค่ะมาปั๊มปั๊มแบบเป็นไหลประมาณ
อ๋อ
สามสี่ layer จนทำให้มันแบบ มีพื้นผิวที่แบบขรุขระออกมาจากข้างนอกค่ะ
อืม อ๋อก็คือมี detail ค่อนข้างเยอะส่วนนี้ก็เป็นสีชอล์กปาดออกมาเป็นแสงเนาะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ไอ้นี่มีอันเดียวงานไทยอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นเหมือนเป็นเมฆเป็น
อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะก็เป็นคลื่นน้ำนี่แหละค่ะ
อ่ามันคือ ขึ้นน้ำอ๋อแต่มันมีชิ้น
ใช่ก็จะแบบสัมพันธ์กับจากไอ้ตรงนี้มา
สวยสวยสวยปลาเยอะดี
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ชอบไหม
ค่ะ
อาจารย์ว่าไงบ้าง
อาจารย์ก็บอก ดีค่ะ สวย สวย
ตรงไหนตรงไหนที่อาจารย์ให้แก้บ้างตอนแรกอันนี้เป็น draft แรกเลยไหมตรงตามที่เราคิดเลยไหมหรือว่าหรือว่ามา หรือว่ามีปรับมีเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
มีปรับเพิ่มค่ะ เรื่องสัตว์นี่แหละค่ะ
เรื่องอะไรนะ
เรื่องสัตว์ค่ะ
เลือกสรร
สัตว์ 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 พวกนี้ค่ะ
อ๋อเลือกอ๋อพวกนั้นเพิ่มเข้ามาตอนแรกหนูเป็นงานไทยเป็นปลาอะไรพวกนี้หมดเลยใช่ไหมสวยนะแล้วก็ทำปกติทำงานแนวไหนอะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ เกี่ยวกับธรรมชาติค่ะ สิ่งแวดล้อมอะไรประมาณนี้
อ่าก็คือเล่าเรื่องธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมนี้แล้วก็ใช้เทคนิคของเราไอ้เทคนิคที่เป็นหลอดนี่ก็เออก็เท่ดีพี่ว่าแล้วก็หลายหลาย layer ดีเนาะ สวยสวยสวยงานน่าจะได้คะแนนดีเลยล่ะอ่าเชิญชวนคนมาชมงานงานหนูสวยมาก
ขอบคุณค่ะ ค่ะ เชิญชวนทุกคนนะคะ มาเชิญชมนิทรรศการที่ตึกครุแปด ตึกครุศิลป์ตึกแปดของเราค่ะ ในวันจนถึงวันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบพระคุณมากขอให้ประสบความสำเร็จนะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>